สบายดีป่าลุงสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบกันคือเก่าเช่นเดิมป่าลุงกับซ่องบ่าวขวัญ บ้านนา เฮาก็มาที่ งานแจกป่าลุงมื้อนี้ บ่ใจมาแต่โดนแล้วบ่
ไปที่พี่น้องเขามาพี่น้องเลย เขาเขามาหอดในนี่
เขามาฮอดมากับสาวซุยบ่
แม่น มา
บ่อน
แต่งานปู่
อันเอาอันนี้ไปไว้อยู่ไสเนาะหักมา
โอ้ยเขาเขาในคุณลูกเขาใน
หมู่แจกป่าลุงเอ้ย
เออเขาเขาในลูกเอ้ยมากินมาทานนำกันแล้ว
โดย
พี่พี่น้องน้องบ้านเฮา
จัดโตะจัดตั้งบ่
บ่โอ้บ่พี่น้องเพิ่นสิมาเมียมันน่ะพี่น้อง
เออที่บ้านลุงน่ะบ่
เออระวังลุงเพิ่นนั่นแหละลูก เพิ่นสิมาเลยกะหับต้นเพิ่นพี่น้อง
เฮาได้ยินว่าป่าลุงเอ้ย ลุงเพิ่นสิเอาหอพระภูมิมาว่าซั่น
เออเอาสารพระภูมิมาใส่ใส่กระดูก
เพราะว่าเพิ่นไปเข้าความพัน เข้าความพันนั่นลุงเพิ่นปะลุงไปเข้าความพันว่าอยากได้เฮือนน้อยว่าซั่น
เออ
เพิ่นก็
เลยเพิ่นซื้อมาให้
ซื้อมาให้จัดการเองเลยเนาะ ก็เป็นบุญของเพิ่นที่เพิ่นมาซอยเรือ
เพิ่นไปเขาความขอความพันลุงเพิ่นคุณแล้ว
โดยเฮาก็สิเข้าไปข้างในเลยปะลุงบัด พากันกินข้าวบ่
ข้าว
เนย อ้าวอ้าว
กินข้าว
เนย
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮาก็สิมา นี่แหละปะลุง อันนี้คือของเฮา ส่วนอันนี้คือของสาวเงินเด้อนี่ห้าพัน
ได้น้ำกันนั่นแหละลูก
อันนี้ของเฮาเด้อ
เออทำเอ้ยอันนี้ของเบาควันลูกของอ้อ มาทานน้ำเจ้ากับเจ้าเงินลูก บุญมีในเรื่องใกล้ๆเฮานี่แหละมากินมาทานน้ำตัวเด้อ
จับเอาจ้างไปจ้างจังได้ แต่ของใหญ่เด้อใหญ่ไผเด้อ
อย่าให้ไผเก็บไว้หลายนี้ลูกคนหันคนนี้
เอาแม่เอา เพิ่นสิเฮ็ดอันสังฆทานบ่
ทานสังฆทาน บ่ทันได้แจกข้าวแจกน้ำมาเลยยังบ่พอบ่เพียงยังบ่มีเงินมีคำสิมาซื้อข้าใส่ก็ยังบ่มี ก็เลยเพิ่นเฮ็ดสังฆทานซะก่อน
อันลุงเพิ่นสิมาบ่
ลุงเพิ่นสิมากำลังออกมาแต่ปากซอง
เลย
คนออกไปมันจะได้กินเบิดเลยนะอยู่แถวนั้น
อยู่อะไรอยู่หมองที่ยังผม
โทรหาน่ะเป็นพันสาย
เนี่ยพันฟ้าผมไปอยู่ในสายโทรศัพท์สายเพื่อนได้ยิน
ไม่เขาเป็นสายเพื่อนหรืออินไม่เรียนเจ้าไปอยู่หน้าพี่
ส่วนทางนี้ก็คือสิมาแต่งเวียกแต่งงานแล้วเนาะนี่ พวกเฒ่าแก่ในบ้านในงานนี่แหละปะลุงเอ้ย
มาแต่งเรียกเจอลูกชายล้านเด็กบุญ ขันหมวกมาเป็น
เฮาก็สิออกไปเบิ่งข้างนอกกันเลยปะลุงว่า สิเป็นจังใด เฮาก็มาเบิ่งข้างนอกกันเลยปะลุงบัด
ไอ้ผู้รับโทรศัพท์ โทรบอกเขาสิบอกให้เขาไปกันมา มาเองหมดแล้ว
มาก็โง่เข้าไปในนี่ก็ได้
สาวพุนาสาวซุย อีหยังบาดนี้ อันนี้ก็คือห่วยสาวซุยเจ้าคือมากินขากแท้ กินมื้ออื่นก็บ่กิน เออ โดย แม่ครัวเฮาก็มีสามคนนี่เนาะ คือสิสามอันนั้นพ่อครัวได้น่ะ
เข้ามาก็คิดว่าอันนะฮะว่าโบแม่วัดก็มาห่อเนี่ยแล้วก็เอาไปกันได้ดอก
สองอันนี้
ยากกว่านั้น
นี่ก็คือ พวกปลาปลาลุงเอ้ย
เออที่แต่อันนั้นมันทำสองหน่วย
เบาใจลุยเดี่ยวบ่มื้อนี้
ว่าอยู่
ยังยังยังไม่ได้มีอันนั้น เจ๊ได้รับสิซอย
อืม
มากับพี่ยังไม่ได้เอาลงมากับไม่ได้เอาลงบ่เป็นยังดอก มากะยา มากับได้ลงรถเอารถขึ้นไปตามน้ำ
ก็บอกโทรบอกโทรบอกโทรบอก
โทรบอกแม่เขาว่าที่
มาลุ่มอยู่นะไปบ่ได้
เออบ่เป็นหยังบ่กระลำไปแล้ว
เป็นยังปูแล้วว่า
เออ
ถ้ามีงานหรือเจ้หนาดำเพิ่นนี่บ่พลาดปะลุงเอ้ย แม่ครัวประจำบ้าน
สวัสดีพี่น้อง
แม่ครัวประจำบ้านแน่นี่
ประจำบ้าน
เอื้อยเล่าเนาะ เฮาก็โทรบอกเจ้ากี้แล้วเฮาก็บ่อยากโทรแล้วเฮาก็ให้เรามานี่ก็จะให้เราอวยเอาไปลงผู้ก็ได้ เพื่อเป็นการสะดวกเขาเจ้านะใจลบใจลบเนื้อเขาเจ้าก็ดี
โทรศัพท์
ยังไม่ได้อยู่ เองยังไม่ทันปั่นปั่นมือ
วิ่งใส่ยัง
ท่านได้เห็ดบ่
ใส่พระเว้นบ่อันของกินนี่
โอ้ยขี้เหม็นนะน้ำหันนี่บัดขี้เหม็นนะน้ำก้อนน้ำแก้มมันหลายพวกขี้เหม็นเป็นแต่นี่
ก็สิเป็นซีวุ่นๆหน่อยหนึ่งปะลุงเอ้ยกำลังกาเกียม
อาวุธ
วุ่นวายหน่อยหนึ่งสรุปวุ่นวายเนาะ
นั่นแหละกูบอกว่าเอาเครื่องไว้
เฮ้ยเองสิจับกล่องให้ตัวไปผัก กับสบายดีพี่น้องจะซื้อเป็นตากล่องให้เบาควันไปผักสวยเบาใจ เพราะว่ายามันบ่แล้วเนาะให้ได้นะมีต้นมันขาวอยู่อันขางเบาใจนะหมอควันเออนั่นแล้ว โอ้ยบ่แม่นเด้อ <laughs> บ่แม่น
ต่อซื้ออันนี้มันเผา
มันมันบ่แม่น
เจดำว่ามันบ่เข่า
เจ๊
เจน่ะดำเจน่ะแดงบ่
เจดำเจดแดงบ่ได้มาเจดแดงบ่ได้มาเจดำคนเดียวเจดำเดินเดียวมันนี่เพราะว่ามันใกล้เฮือนเจดำ
อืม
ประจำอยู่ในนี่
มันมีดวงหนึ่งนะขาวๆนะดวงเล็กเข้ามา
ผ่านบอกอันนี้
อันนั้นอยู่ใน
เอียงควันน่ะนะเอ้ยเอียงคือกอกๆนั่นน่ะ
มันบอกเข่าปะลุงเอ้ยข้าเราสิพานก่อนมาเห็ดมันกัดสิ ป้าน้องเบาใจ น่ะ สิลาบหนาวแต่ว่า ลาบแล้ว
โอ้โทษโทษโมแมนเวทดับบ้า
เบาใจว่าลาบแล้ว
ลาบแล้วนี่ผมเคยกินมาเขาเจ้า
เอ้า
นี่บ่
เฮาก็สิพร้อมกว่าเบาเบาใจหน่อยหนึ่งปะลุงเอ้ย
อืม
บ่สบาย
ไข่ไก่ไข่เป็ดเฮ้ยเบิ่งในกล้องนี่
เพราะว่า
เบาใจนี่สิเป็นไข่เป็ด อันเบาควันน่ะเป็นไข่ไก่ รุดลื่น
ก็เราเป็นไข่ห่าน
บ่ไข่ห่านนี่ต้องเฮาไข่ห่าน
พอเพิ่นมาอันตัดไม้ในนา เลี้ยวเบิ่ง ที่จะคือบ่าวใจแท้เองว่ะ แล้วอันลูกชายคนแล้วอันนั้นเราอะ
เออ
บ่
คันว่าคันว่าคือว่าคือว่ากัน คันว่าผัวอีกร้อยพัน มันคือคือแบบ มาคือบ่จะมาคือพวกนังซุยนี่ว่ะ
อืม
เห็นแล้วว่าลูกชายคนแล้วอันนั้นน่ะ
ป้า
ลูกอันลูกชายคนแล้วอันนั้นใจนะว่าจันเออ
ป้าลุงเอ้ย
หลอกคาบกันเหรอแล้วเออเราบ่คือแม้แต่ตาหิมตาเออโสมหนาบาดยิ้ม
เออ
ครั้งแรกนะนี่ครั้งแรกของครอบครัว
แล้วก็นั่งโอ้คนนั้นหน้าเลย
เพิ่นมาตัดไม้นะนะ
แต่มาหน้าเฮาเลยแหละ
มาเรื่อยๆแถวนั้นเพิ่นเดี๋ยวว่ามาตัดไม้ให้เขาเจ้าเด้เขาเจ้ามาซื้อไม้
อืม
เขาเจ้ามามาจ้าง
อ่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สวัสดีป้าลุง